ผมเป็นตำรวจตรวจทั่วไปตามท้องที่ไม่เคยรีดไถใครสักทีประวัติผมดีไม่มีใครว่า บำบัดทุกข์บำรุงสุขชาวประชาทำถูกกฎหมายผมไม่ว่าแต่ถ้าผิดมาผมจับ
เอาตำรวจมาให้ตำรวจมาให้ตำรวจ
หยุด อย่าขยับเขยื้อนเล่นไพ่ไม่รับอนุญาตนี่ตำรวจไปโรงพักเดี๋ยวนี้ถ้าขัดขืนโดนสองกระทงแน่ๆ
เอ้ยนี่ฉันนะพ่อตาแกนะนั่นก็แม่ยายแล้วนั่นก็เมียแกแท้ๆ
นั่นก็พ่อตานี่ก็แม่ยายแล้วนี่ก็เมียเราน่าเห็นใจ ไม่ได้ไม่ได้เมียก็เมียพ่อก็ส่วนพ่อแม่ยายก็ส่วนแม่ยายไปโรงพัก เดี๋ยวนี้ วันนี้มีข่าวเล่นการพนันเปิดบ่อนให้โลกันผมก็ต้องไปจับ ท่านผู้ฟังรอผมหน่อยนะครับเดี๋ยวจะมารายงานให้ทราบว่าผมจับมาได้กี่คน ตำรวจมาหนีเร็วหนีเร็วเร็ว
โดดเลยโดด
แหมน่าเจ็บใจจริงๆหมู่เมื่อกี้เกือบจะจับได้อยู่แล้วเชียวนะ
แม่ผมก็ล็อกคอไว้สองคนแม่แรงมันดีจริงๆแม่ดิ้นหลุดไปได้แม่
เอาแล้วนั่นใครห่มผ้านอนสั่นอยู่บนเตียงน่ะลองเรียกดูสิหมู่สงสัยไม่สบายมั้ง
นี่ลุงเป็นอะไรไปเนี่ยฮะลุง
ผมเป็นเจ้ามือครับ
ดีดีนึกว่าเป็นไข้ที่แท้ก็เป็นเจ้ามือไปโรงพัก